สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงการเคลื่อนตัวนะครับของวาฬนะที่เริ่มจะมีการเก็บ Bitcoin มากขึ้นนะครับในขณะที่ราคานั้นเนี่ยยังดู sideway น่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้นะครับวาฬนั้นเนี่ยมี reaction นะครับที่ค่อนข้างที่จะเก็บ Bitcoin เพิ่มเติมเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะในช่วงนี้นะครับวันนี้ลองมาพูดถึงข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยราคา Bitcoin นะก็ยังอยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับย่อตัวต่ำลงมาในแท่งเทียนที่เป็นสัปดาห์เนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ราคาเนี่ยก็ยังอยู่เหนือค่าเฉลี่ยนะครับเส้น แปด weekly moving average อยู่นะ และก็ ต้องมาลุ้นกันนะครับในวันศุกร์หน้าที่จะถึงนะจะมีการประกาศตัวเลข unemployment rate นะครับ ของทางสหรัฐอเมริกานะว่าตัวเลขนั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปยังไงวิ่งขึ้นไปยังไงบ้างนะคลิปก่อนหน้านี้ผมก็มีการพูดเหมือนกันนะซึ่งตลาดนั้นเนี่ยก็ มองนะครับว่า น่าตัวเลขน่าจะออกมาที่ประมาณสัก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขเยอะนั้นเนี่ยก็ สะท้อนต่อไปที่การตัดสินใจของเฟดนะที่อาจจะมีการ ตัดสินใจที่จะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยการลดดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณตลาดนะยังมองว่าจะมีการลดนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณสักเดือนสิบเอ็ดนะ ช่วงปลายปีนี้นะซึ่งเดือนสิบเอ็ดนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงนะที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของทางสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นภาพใหญ่นะ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับวันนี้ NASDAQ ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับตัวทองคำนะมีแท่งเขียววิ่งขึ้นไปอยู่นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย นะยังวิ่งขึ้นมานะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ค่อนข้างที่จะวิ่งสวนทางนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึง Bitcoin Crypto แล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะครับเราเห็นว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย ตอนนี้เนี่ยแข็งค่าขึ้นมานะครับอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ด้วยนะแต่สำหรับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็มีข่าวออกมานะว่าทางบริษัทอย่าง Semler นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยี และการตลาดสำหรับอุตสาหกรรมการแพทย์นะที่ก็มีการเทรดนะครับอยู่บนกระดาน ตัว NASDAQ นะครับ มีการเปิดเผยออกมานะว่าพวกเขานั้นเนี่ยได้ซื้อ Bitcoin จำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บี ที ซี นะครับซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณสัก สี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ บี ที ซี นะซึ่งราคาเฉลี่ยที่ซื้อนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกสิบ หกหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ โดยทาง Sammler นั้นเนี่ยพวกเขาเองนะก็เชื่อว่า Bitcoin จะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บมูลค่านะหรือว่า store of value นะครับและการลงทุนที่ดีนะและเป็นการลงทุนที่ดีนะ นอกจากนี้เนี่ยมันยังจะเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้ออีกด้วยนะครับซึ่งการที่พวกเขานั้นเนี่ยเลือกเปลี่ยนสินทรัพย์ของบริษัทนะครับจากทองคำนะเป็น Bitcoin นั้นเนี่ยก็เพราะนะครับว่า ตลาดนะ มูลค่าตลาด Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยยังเล็กนะกว่ากว่าทองคำอยู่ประมาณสักสิบเท่านะครับ นั่นก็ทำให้พวกเขานะเชื่อมั่นว่าจะมี upside นะครับมีโอกาสที่จะ upside นะสูงขึ้นไป ได้อีกกว่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูมูลค่าของตลาด Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งจุดสามสองแปด ล้านล้านเหรียญนะครับทองคำอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านล้านเหรียญนะครับดังนั้น Bitcoin ก็ยังมีโอกาสนะที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับมีมูลค่าตลาดเท่าทองคำนะถ้ามีพวกวาฬนะครับหรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยเข้ามาถือ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งบริษัทอย่าง Sammler นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีและการตลาดสำหรับอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการแพทย์นะครับที่มีมูลค่าตลาดนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบหกล้านล้านเอ่อสองร้อยยี่สิบหกล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่ง มูลค่าตลาดเนี่ยก็เรียกว่าเกือบจะประมาณเท่านะครับกับทาง MicroStrategy ของ Michael Saylor ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูบริษัทนะครับที่ถูก list นะอยู่ในตลาดหุ้นของประเทศต่างๆนั้นเนี่ย ก็มีหลายบริษัทนั้นที่ถือ Bitcoin อยู่ใน balance sheet นะครับอันดับหนึ่งแน่นอนก็ยังเป็นตัว MicroStrategy อยู่นะถือ Bitcoin ประมาณสัก สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บี ที ซี นะครับตามมาด้วยมาราธอนนะซึ่งเป็นบริษัทที่ขุดนะครับตัว Bitcoin Tesla นะครับของ Elon Musk เนี่ย ก็ยังถือนะ Bitcoin อยู่ประมาณสัก เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ มี Coinbase นะถือประมาณ เก้าพัน นะครับ บี ที ซี นะครับ นอกจากส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทของทางสหรัฐอเมริกานะที่ถือเป็นอันดับต้นๆนะครับ มีของเยอรมนีนะบริษัท Bitcoin Group นะที่มีถือนะครับแคนาดาเองก็มีถือ Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับ ญี่ปุ่นมีถือมีบริษัทไทยนะครับ โบรกเกอร์กรุ๊ปบุ๊กตรงนี้นะก็ถือมีการถือ Bitcoin ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บี ที ซี ด้วยเหมือนกันนะครับ จะสังเกตเห็นก็มีหลายๆบริษัทนะที่ถือ Bitcoin อยู่ตอนนี้นะ Semler เองนะก็เพิ่งเข้ามาถือนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆอยู่เหมือนกันนะที่มาถือนะปัจจุบันนั้นเนี่ยมีสถาบันต่างๆถืออยู่ประมาณสัก แปดสิบเก้า สถาบันนะมีทั้งพวกกองทุน อี ที เอฟ นะประเทศนะ บริษัทนะที่ถูก list นะครับอยู่ในตลาดหุ้นนะบริษัทมหาชนนะบริษัทเอกชนนะ รวมกันนั้นเนี่ยถือ Bitcoin อยู่ประมาณสัก สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะของ มูลค่าของ supply ทั้งหมดของ Bitcoin ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะถือเป็นรวมกันนั้นเนี่ยประมาณสัก สองจุดห้า เกือบ สองจุดหก ล้าน บี ที ซี นะครับ ในส่วนของตัว อี ที เอฟ นะของทางสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ย เอ่อ BlackRock เองนะครับก็เรียกว่าถือ Bitcoin นะครับแซงนะตัว Grayscale ขึ้นมาแล้วนะครับถือ Bitcoin อยู่ประมาณสัก สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บี ที ซี นะครับ Grayscale เนี่ยอยู่ที่ถืออยู่ประมาณสัก สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บี ที ซี นะซึ่ง BlackRock ก็ เก็บอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว BlackRock นะถ้าเกิดเราจะดู ตัวกราฟตรงนี้นั้นเนี่ย ก็กราฟตรงนี้แสดงให้เห็นนะครับการถือนะของตัว Bitcoin นะตั้งแต่เริ่มมีการ ให้เทรดนะครับตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ที่ไม่รวมกองทุนของ Grayscale นะก็จะสังเกตเห็นนะว่า BlackRock นั้นเนี่ยนำโด่งเลยนะ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือประมาณสัก สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บี ที ซี นะครับสำหรับตัว BlackRock นะห่างอันดับสองค่อนข้างเยอะนะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าถือเท่าแซงนะตัว Grayscale ขึ้นมาแล้วนะครับ ในเรื่องของ Info นะที่ไหลเข้าตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็ยังเป็นบวกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับยาวมาตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมนะจนถึงตอนนี้เนี่ย ตัวกองทุนต่างๆก็ยังเก็บนะตัว Bitcoin อยู่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆดูวันนี้นะครับที่เราเห็นราคาไซด์เวย์อยู่ตอนนี้นะครับแต่เบื้องหลังนั้นเนี่ยมีการถือนะครับของทางสถาบันเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะในช่วงนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับจับตาดูกันอีกทีศุกร์หน้านะในเรื่องของการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็คงจะ เกิดแรงเหวี่ยงนะให้กับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ